สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่อง Goal Inside นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับทีเด็ดที่เราได้ให้ไปเมื่อวาน ใครตามคู่ไหนไปบ้างรบกวนช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ส่วนวันนี้เราก็มีฟุตบอลประจำวันที่ สิบสาม มกราคม สองห้าหกแปด วันนี้เราก็มีเตะกันหลายคู่เลยนะครับ ทางเราก็คัดมาให้ ห้า คู่เน้นๆเช่นเคย มาที่คู่แรกกันเลยนะครับ เป็นการพบกันระหว่างมอนซ่าจะเปิดบ้านรับการมาเยือนจากฟิออเรนติน่ามอนซ่านะครับ ปัจจุบันอยู่อันดับที่ ยี่สิบ ของตาราง แข่งไปแล้ว สิบเก้า นัด ชนะ หนึ่ง เสมอ เจ็ด แพ้ สิบเอ็ด ยิงได้ สิบเจ็ด เสียไป ยี่สิบเจ็ด ประตู ฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดนะครับ แพ้ ห้า นัดรวดเลยนะครับ ส่วนทางฝั่งฟิออเรนติน่านะครับ ปัจจุบันอยู่อันดับที่ หก ของตาราง แข่งไปแล้ว สิบแปด นัด ชนะ เก้า เสมอ ห้า แพ้ สี่ ยิงได้ สามสิบเอ็ด เสียไป สิบแปด ประตู ห้า นัดหลังสุดของพวกเขาเสมอ สอง แพ้ สาม นะครับ คู่นี้ Head to Head เจอกันมา ห้า นัดหลังสุดนะครับ เป็นฟิออเรนติน่าที่ชนะได้ สอง นัด มอนซ่าชนะได้ หนึ่ง นัด แล้วก็เสมอกันไป สอง นัดนะครับ มาเช็คความพร้อมกันหน่อยนะครับ มอนซ่าเจ้าบ้านเพิ่งไปแพ้ให้กับกายารี่มา สองประตูต่อหนึ่งนะครับ สภาพทีมเกมนี้มอนซ่าจะไม่มี มัตติโอ เปสซิน่า โรเบโต กาลิอาตินี อเลสซิโอ คาซาโนนะฮะ ที่ต้องพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บ มอนซ่าจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง แนวรับจะใช้เป็นอาร์มันโด อิโซ ลูก้า คาดิโลล่า แดนกลางใช้วอร์เรน บอนโด สเตฟานโน เซนซี่ ส่วนแนวรุกจะใช้เป็นแพทริก ชิอูเลีย หน้าเป้าใช้ดานี่โมต้านะครับ ส่วนฟิออเรนติน่าผู้มาเยือนนะครับ เกมล่าสุดเพิ่งไปแพ้กับนาโปลีมา สามต่อศูนย์ นะครับ สภาพทีมเกมนี้จะไม่มีเอดัวโบเว่ที่ต้องพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บ ฟิออเรนติน่าจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง แนวรับจะใช้เป็นมาเตียสโรเมโน ปิเอโต คูมุโซ แดนกลางใช้อัตลียักซิน มันกอล่าโรนันตา แนวรุกจะใช้เป็นลูคัสเบลทาน หน้าเป้าเป็นมอยเซ่คีนะครับ คู่นี้นะครับเป็นฝั่งฟิออเรนติน่าที่ดูดีกว่าในเรื่องชื่อชั้นขุมกำลังนักเตะ ฟอร์มปัจจุบันนั้นเจ้าบ้านเพิ่งไปแพ้มา โดย ห้า เกมหลังสุดยังหาชัยชนะไม่ได้ ส่วนทางฟิออเรนติน่านัดล่าสุดเพิ่งไปแพ้นาโปลีมา ผมมองว่าทั้งสองทีมกำลังอยู่ในฟอร์มที่แย่ทั้งคู่ แต่เป็นมอนซ่าที่ดูแย่กว่า ผมคิดว่าเกมนี้ฟิออเรนติน่าจะบุกไปเอาชนะมอนซ่าได้นะครับ สกอร์ที่คาดมอนซ่าแพ้ฟิออเรนติน่าศูนย์ต่อสองครับ มาต่อกันคู่ที่สองนะครับ เป็นการพบกันระหว่างเรอัลโซเซดัดจะเปิดบ้านรับการมาเยือนจากเบียเรลนะครับ ปัจจุบันนะครับเรอัลโซเซดัดนั้นอยู่อันดับที่ เจ็ด ของตาราง แข่งไปแล้ว สิบแปด นัด ชนะ เจ็ด เสมอ สี่ แพ้ เจ็ด ยิงได้ สิบหก เสียไป สิบสาม ประตู ฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดนะครับ ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ส่วนทางเบียเรลนะครับ ปัจจุบันอยู่อันดับที่ ห้า ของตาราง แข่งไปแล้ว สิบแปด นัด ชนะ แปด เสมอ หก แพ้ สี่ ยิงได้ สามสิบสี่ เสียไป สามสิบ ประตู ฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดนะครับ ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม คู่นี้ Head to Head ที่เคยเจอกันมานะครับ ห้า นัดหลังสุดเป็นเบียเรลที่ชนะได้ สาม นัด เรอัลโซเซดัดชนะได้ สอง นัดนะครับ มาดูความพร้อมก่อนแข่งนะครับสำหรับคู่นี้ เรอัลโซเซดัดเพิ่งไปชนะเดียโมเคฟมา สามต่อศูนย์ นะครับ สภาพทีมเกมนี้ เรอัลโซเซดัดจะไม่มีฮามารีตาโอเล่นะครับที่ต้องพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บ เรอัลโซเซดัดจะมาในระบบ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง แนวรับจะใช้เป็นปาเชโก ซูเบลเดีย อีกอร์ แดนกลางใช้โอยาซาบอมิเกลนะครับ จอห์นอันเดอร์ แนวรุกจะเป็นเซอร์จิโอโกเมสนะครับ หน้าเป้าใช้ออลี่สเตนโอกัสสันนะครับ มาดูทางฝั่งเบียเรลนะครับ เบียเรลเพิ่งไปชนะเลกาเนสมา ห้าประตูต่อสองนะครับ สภาพทีมเกมนี้จะไม่มีนิโคลัสเปเป้ อันฟอนโซ เพดาซ่านะครับ ที่ต้องพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บ เบียเรลจะมาระบบ สี่ สี่ สอง เกมรับจะใช้เป็นโลแกนคอสตา ลาอุนอัมบิโดน แดนกลางใช้เป็กกี้ ซานติโคเมซาน่านะครับ แนวรุกจะใช้เทียโนบาลี่ อเลฮันโดเบนาลนะครับ คู่นี้นะครับเป็นฝั่งเบียเรลที่ดูดีกว่าจาก Head to Head ที่เจอกันมานะครับ ส่วนฟอร์มปัจจุบันนั้นเบียเรลเพิ่งไปชนะมาในเกมล่าสุด ส่วนทางเจ้าบ้านนะครับเพิ่งก็เพิ่งไปชนะมาเช่นกันนะครับ ผมมองว่าเรอัลโซเซดัดได้เปรียบมากกว่าที่ได้เล่นในบ้านนะครับ เพราะ ห้า เกมหลังสุดที่ได้เล่นในบ้านเรอัลโซเซดัดไม่แพ้ใครเลยนะครับ ผมคิดว่านัดนี้เรอัลโซเซดัดจะเปิดบ้านเก็บ สาม แต้มได้อีกครับ สกอร์ที่คาดเรอัลโซเซดัดชนะเบียเรล สองต่อหนึ่งครับ มาที่คู่ต่อไปนะครับ มาดูทางฝั่งเซกุนด้าดิวิชั่นกันบ้างนะครับ เป็นการพบกันระหว่างเอลเดนเซ่จะเปิดบ้านรับการมาเยือนจากเออิบานะครับ เอลเดนเซ่ปัจจุบันอยู่อันดับที่ สิบเก้า ของตาราง โดยแข่งไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด นัด ชนะ ห้า เสมอ หก แพ้ สิบ ยิงได้ ยี่สิบเอ็ด เสียไป ยี่สิบเก้า ประตู ฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดนะครับ เสมอ สอง แพ้ สาม มาดูทางฝั่งเออีบานะครับ ปัจจุบันอยู่อันดับที่ สิบสาม ของตาราง แข่งไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด นัด ชนะ แปด เสมอ สี่ แพ้ เก้า ยิงได้ ยี่สิบ เสียไป ยี่สิบสอง ประตู ฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดนะครับ ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง Head to Head คู่นี้นะครับ เคยเจอกันมา สาม ครั้ง เป็นเออีบาที่ชนะได้ สอง นัด เอเดลเซ่ชนะได้ หนึ่ง นัดนะครับ มาดูความพร้อมก่อนแข่งนะครับ เอลเดนเซ่เจ้าบ้านเพิ่งไปแพ้กับวาเลนเซียมา สองต่อศูนย์ นะครับ สภาพทีมเกมนี้ไม่มีปัญหาเรื่องผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบน เอลเดนเซ่จะมาในระบบ สี่ สี่ สอง แนวรับจะใช้ นาโช มอนซันเว อินิโก เซบาสเตียน แดนกลางใช้อเล็กซ์ เบอร์นัล เซอร์จิโอ ฮอตูโน ดิอัส แนวรุกจะใช้เป็น ดิเอโก โคยาโด หน้าเป้าใช้ฮวนโต ฮอตูโนนะฮะ มาดูทางฝั่ง เออีบากันบ้างนะครับ เออีบาเพิ่งไปเสมอกับกานาดามา หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ สภาพทีมเกมนี้ไม่มีปัญหาเรื่องผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบน เออีบาจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แนวรับจะใช้เป็น อาริส อารันบาลี เชมา แดนกลางใช้ เปลูโนลัสโกอิน มาเทอุส เปเรล่า แนวรุกจะใช้ โทนี่วิลล่า หน้าเป้าใช้ฮอเฮ ปากัวเมดิน่านะครับ คู่นี้นะครับ เป็น เออีบาที่ดูดีกว่าในด้าน Head to Head ที่เจอกันมา โดย เออีบาเอาชนะไปได้มากกว่า ฟอร์มปัจจุบัน เออีบาเพิ่งไปเสมอมา ส่วนทางเอเดนเซ่นั้นเพิ่งไปแพ้มาในเกมล่าสุด โดย ห้า เกมหลังสุดนั้น เอเดนเซ่ยังไม่สามารถชนะใครได้เลยนะครับ ผมมองว่าเกมนี้ เออีบาจะบุกไปเก็บ สาม แต้มได้ไม่ยากครับ สกอร์ที่คาด เอเดนเซ่แพ้ เออีบา ศูนย์ต่อสอง ครับ มาที่คู่ต่อมานะครับ มาดูกันที่ถ้วย เอฟ เอ คัพนะครับ เป็นการพบกันระหว่างมิลวอลจะเปิดบ้านรับการมาเยือนจากดาเกนแฮมเลมเบอร์ดิฟ เอฟ ซี นะครับ ปัจจุบันนะครับมิลวอลอยู่อันดับที่ สิบสี่ ของตารางแชมเปี้ยนชิพ โดยแข่งไปแล้ว ยี่สิบห้า นัด ชนะ เจ็ด เสมอ เก้า แพ้ เก้า ยิงได้ ยี่สิบสี่ เสียไป ยี่สิบสาม ประตู ฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดนะครับ ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง มาทางดาเกนแฮมทีมเยือนกันบ้างนะครับ ดาเกนแฮมปัจจุบันอยู่อันดับที่ สิบห้า ของตารางเนชั่นลีก โดยแข่งไปแล้ว ยี่สิบห้า นัด ชนะ แปด เสมอ แปด แพ้ เก้า ยิงได้ สี่สิบ เสียไป สามสิบสี่ ประตู ฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดนะครับ ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง Head to Head ของคู่นี้เคยเจอกันมา สอง ครั้งนะครับ เป็นมิลวอลที่เอาชนะได้ หนึ่ง นัด แล้วก็เสมอไป หนึ่ง นัดนะครับ มาดูความพร้อมของฝั่งเจ้าบ้านนะครับ มิลวอลเพิ่งไปเสมอกับเชฟฟิลด์เวนเดย์มา สองต่อสอง นะครับ สภาพทีมเกมนี้ไม่มีปัญหาเรื่องผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบน มิลวอลจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แนวรับจะใช้เป็นเมอร์เล่วอลเลส จาเฟตทันตาก้า แดนกลางใช้จอร์จเซวิล นอร์เลคัสเปอร์เดอร์ แนวรุกจะใช้จอร์จฮันนี่แมน หน้าเป้าใช้มิไฮโลอีวานโนวิชนะครับ มาทางฝั่งดาเกนแฮมกันบ้างนะครับ ดาเกนแฮมเพิ่งไปเสมอกับฟอเรสต์กรีนโรเวอร์มา หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ สภาพทีมเกมนี้ไม่มีปัญหาเรื่องผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบน ดาเกนแฮมจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ แนวรับจะเป็นโรโมนี่คิสโร พอคาลัมบายี แดนกลางจะใช้คริสเตียน เองเกสซัง แฮร์รี่พิม ส่วนแนวรุกจะใช้จูเนียร์มอเรส หน้าเป้าใช้จอสอูเมล่านะครับ คู่นี้นะครับเป็นฝั่งเจ้าบ้านที่ดูดีกว่า Head to Head ที่เจอกันมาเป็นฝ่ายมิลวอลที่เอาชนะได้มากกว่า ฟอร์มการเล่นปัจจุบันนั้นมิลวอลเพิ่งไปสะดุดเสมอมานัดที่แล้ว โดย สี่ เกมหลังสุดมิลวอลยังไม่สามารถชนะใครได้เลยนะครับ ส่วนทางดาเกนแฮมนั้นเพิ่งไปเสมอมาในนัดล่าสุด โดย สอง เกมหลังสุดยังสามารถเก็บชัยชนะได้ หนึ่ง นัด ผมมองว่าเกมนี้มิลวอลได้เปรียบตรงที่เล่นในบ้าน น่าจะเอาชนะได้แบบหวุดหวิดนะครับ สกอร์ที่คาดมิลวอลชนะดาเกนแฮม หนึ่งต่อศูนย์ ครับ มาที่คู่สุดท้ายกันแล้วนะครับ มาดูกันที่กันโชเซเลบีนะครับ เป็นการพบกันระหว่างปิซ่าจะเปิดบ้านรับการมาเยือนจากคาราเลสคาซิโอนะครับ ปัจจุบันปิซ่าอยู่อันดับที่ สอง ของตาราง แข่งไปแล้ว ยี่สิบ นัด ชนะ สิบสอง เสมอ ห้า แพ้ สาม ยิงได้ สามสิบสี่ เสียไป สิบเก้า ประตู ฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดนะครับ ชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง มาทางฝั่งคาราเลสกันบ้างนะครับ ปัจจุบันอยู่อันดับที่ แปด ของตาราง แข่งไปแล้ว ยี่สิบ นัด ชนะ เจ็ด เสมอ หก แพ้ เจ็ด ยิงได้ สิบแปด เสียไป ยี่สิบ ประตู ฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดนะครับ ชนะ สาม เสมอ สอง Head to Head คู่นี้นะครับ เจอกันมา ห้า นัดหลังสุด เป็นทางด้านปิซ่าที่เอาชนะไปได้ สาม นัด คาราเลสชนะได้ หนึ่ง นัด แล้วก็เสมอกันไป หนึ่ง นัดนะครับ มาดูความพร้อมของฝั่งเจ้าบ้านนะครับ ปิซ่าเพิ่งไปชนะชามโดเรียมา หนึ่งต่อศูนย์ นะครับ สภาพทีมเกมนี้จะไม่มีโทมัส เอสเทเวส เลลิสเมดิ ที่ต้องพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บ ปิซ่าจะมาในระบบ ห้า สี่ หนึ่ง นะครับ แนวรับจะใช้โจวานนี่ บอนฟันตี้ ซิโมน เคเนสเทลลี่ แดนกลางใช้มาเทโอ ทาโมนี มาทิอุส มาริน แนวรุกจะใช้มัตเทโฮฮอล อเล็กซานเดอร์ ลินนะครับ มาดูทางฝั่งคาราเลสกันบ้างนะครับ คาราเลสเพิ่งไปเอาชนะ เอ ซี เซเซนามา สองต่อศูนย์ นะครับ สภาพทีมเกมนี้คาราเลสไม่มีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บหรือติดโทษแบน คาราเลสจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง แนวรับจะใช้เมาโล คอปโปลาโล มาโก อิมเปเรเล่นะครับ แดนกลางใช้นิโคลัส เชลวีนะครับ ซามูเอล จิโอวานเน่นะครับ แนวรุกจะใช้เป็นสตีเวน สเปนดี้นะครับ หน้าเป้าใช้มัตเชีย ฟินอตโตนะครับ คู่นี้นะครับสูสีกันมากในด้าน head to head ที่เจอกันมา โดยชนะได้เท่ากันนะครับ ส่วนฟอร์มปัจจุบันนั้นปีซ่าเอาชนะมาได้ สอง เกมติด โดย ห้า เกมหลังสุดชนะไปได้ทั้งหมด สี่ นัด ส่วนทางคาราเลสนั้นเกมล่าสุดเพิ่งไปเอาชนะมาได้เช่นกัน โดย ห้า เกมหลังสุดพวกเขายังไม่แพ้ใครเลยนะครับ ผมมองว่าเกมนี้ปีซ่าได้เปรียบตรงที่ได้เล่นในบ้าน แล้วอยู่ในช่วงที่ฟอร์มกำลังดี ปีซ่าจะเปิดบ้านเอาชนะได้ไม่ยากครับ สกอร์ที่คาด ปีซ่าชนะคาราเลส สองต่อศูนย์ ครับ แล้วนี่ก็เป็น ห้า คู่ประจำวันนี้ที่เราคัดมาให้นะครับ ใครที่ชอบนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานหน่อยนะครับ ไว้พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ